iPhone 12 Pro ชมคอนเซปต์ล่าสุดที่อ้างอิงจากข่าวลือ จอมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัว เพิ่ม LiDAR บอดี้สีน้ำเงิน Dark Blue และดีไซน์ใหม่รูปทรง iPad Pro ลุ้นเปิดตัวกลางเดือนตุลาคมนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวดีๆ ข่าวสารไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับทีมงาน เอ็มซ่า Channel รีวิว โดยเฉพาะ iPhone 12 iPhone 12 Pro ชมคอนเซปต์ล่าสุดที่อ้างอิงจากข่าวลือ จอมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัว เพิ่ม LiDAR บอดี้สีน้ำเงิน Dark Blue และดีไซน์ใหม่รูปทรง iPad Pro ลุ้นเปิดตัวกลางเดือนตุลาคมนี้ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับการเปิดตัว iPhone 12 ว่าที่ iPhone รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบ ที่คาดกันว่าน่าจะเปิดตัวในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ โดยเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง กันยายน จาก Twitter แอท love to dream ที่กล่าวถึงชื่อของ iPhone 12 Series ทั้ง สี่ รุ่น ที่มีชื่อว่า iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ล่าสุดฝั่งของ Rocco Saccaro ดีไซเนอร์ชาวอิตาลีได้เผยภาพคอนเซปต์ของ iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max ออกมาให้ชมกัน โดยในปีนี้หลายฝ่ายคาดกันว่า iPhone 12 Series จะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่ทั้งหมดด้วยบอดี้ตัวเครื่องรูปทรงเดียวกันกับ iPad Pro ที่สามารถแยกความแตกต่างของแต่ละรุ่นได้ ที่ขนาดตัวเครื่องกับจำนวนกล้องด้านหลัง iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max นั้น คาดว่าจะยังคงมีกล้อง สาม ตัวเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ LiDAR ที่ช่วยเสริมการทำงานด้าน เอ อาร์ ทั้งนี้ขนาดของ LiDAR บน iPhone รุ่น Pro นั้น จะไม่ได้มีขนาดใหญ่เหมือนกับ iPad Pro ซึ่งจากภาพข่าวหลุดกรอบด้านหลังเมื่อหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีขนาดใกล้เคียงกับคอนเซปต์ iPhone 12 Pro ข้างต้นนั่นเอง นอกจากนี้ iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max จะเพิ่มสีใหม่อย่างสีน้ำเงิน Dark Blue ซึ่งเข้าคู่กับ Apple Watch Series หก ตัวเรือนสีน้ำเงินที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ทำให้ iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max จะยังคงมีให้เลือกสีสี ตัดสีเขียว Midnight Green ที่เปิดตัวบน iPhone 11 ออกไป ด้านกำหนดการเปิดตัว iPhone 12 แม้จะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดกันว่าน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ทำไม iPhone 12 ราคาอาจสูงกว่า iPhone 11 แม้ไม่มีหูฟัง และอะแดปเตอร์ชาร์จแบตแถมมาให้ในกล่อง อัปเดต ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลายท่านที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone 12 มาโดยตลอด น่าจะเคยได้เห็นข้อมูลผ่านตากันมาบ้างกับ iPhone 12 จะไม่มีการแถมอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ และหูฟังมาให้ภายในกล่องผลิตภัณฑ์ iPhone 12 เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต และล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่า iPhone 12 อาจจะเปิดราคาวางจำหน่ายที่สูงกว่า iPhone 11 ด้วยราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ต่างจาก iPhone 11 ที่เปิดขายในราคาเริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ในวงเล็บราคาเปิดตัวในสหรัฐ แต่เพราะเหตุใด iPhone 12 อาจไม่แถมอุปกรณ์สำคัญมาให้ภายในกล่องผลิตภัณฑ์ ถึงอาจมีราคาสูงขึ้น เราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับ เพราะหน้าจอ โอ แอล อี ดี หนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลให้ราคา iPhone 12 สูงขึ้นกว่าเดิม ส่วนหนึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจเป็นผลมาจากการปรับไปใช้หน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นท็อป ต่างจาก iPhone สิบเอ็ด Series ที่เลือกใช้จอแบบ ไอ เอส พี แอล ซี ดี ในรุ่นเริ่มต้นอย่าง iPhone สิบเอ็ด ส่วนหน้าจอ โอ แอล อี ดี จะถูกใช้กับรุ่นท็อปอย่าง iPhone สิบเอ็ด Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เท่านั้น โดยปกติแล้วต้นทุนของจอ โอ แอล อี ดี มักจะสูงกว่าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ซึ่งสถาบันวิจัยด้านการตลาด ไอ เอช เอส เคยเปิดเผยให้ทราบว่าต้นทุนการผลิตหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แบบ notch ในวงเล็บหน้าจอแบบมีรอยบากสำหรับสมาร์ทโฟนจะอยู่ที่ราวๆ สิบแปดจุดสี่เอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ขณะที่ต้นทุนการผลิตหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบ notch สำหรับสมาร์ทโฟนจะอยู่ที่ราว ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท แต่หน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่ใช้บน iPhone นั้นจะต่างออกไป เพราะบริเวณด้านล่างจะมีความโค้งพับเข้าหาตัวเครื่องด้านใน เพื่อเชื่อมต่อแผงหน้าจอเข้ากับบอร์ด และยังช่วยให้ขอบล่างของหน้าจอแสดงผลมีความเฉียบบาง ดังนั้นจึงอาจทำให้ต้นทุนหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ของ iPhone 12 พุ่งสูงขึ้นไปอีก ในวงเล็บเคยมีการประเมินเอาไว้ ต้นทุนหน้าจอ โอ แอล อี ดี ของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max จะอยู่ที่ราว หกสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพัน บาทเลยทีเดียว สำหรับจุดเด่นของหน้าจอ โอ แอล อี ดี คือ ความสามารถด้านการแสดงสีสันได้อย่างคมชัดสดใส อัตราการบริโภคพลังงานที่ต่ำ รวมทั้งยังสามารถทำงานเข้ากันกับ Dark Mode ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ของแอปพลิเคชันในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี เนื่องจากจอ โอ แอล อี ดี จะไม่มีการเปล่งแสงออกมาจากหน้าจอเมื่อแสดงผลสีดำ ทำให้ประสบการณ์ใช้งาน Dark Mode จะเป็นไปอย่างที่ควรเป็น และยังช่วยให้สมาร์ทโฟนประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย เพราะ ห้าจี นักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างมิงชิคุโอะที่มักจะเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ iDevice เปิดเผยให้ทราบว่าการที่ iPhone 12 จะรองรับ ห้าจี ได้นั้นจำเป็นต้องเพิ่มโมดูลเกี่ยวกับ Sub หก กิกะเฮิรตซ์ และ เอ็ม เอ็ม Wave เข้าไปด้วย เพื่อให้ iPhone สามารถรองรับ ห้าจี ในประเทศต่างๆได้ โดยโมดูล Sub หก ห้าจี ทางมิงชิคุโอะประเมินเอาไว้ว่าจะมีต้นทุนอยู่ที่ราว เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันสามร้อยถึงสองพันหกร้อย บาทส่วนโมดูล เอ็ม เอ็ม Wave มีต้นทุนอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามพันเก้าร้อยถึงสี่พันสองร้อย บาท ซึ่งหากเราลองนำต้นทุนประเมินของโมดูล Sub หก ห้าจี และ เอ็ม เอ็ม Wave มารวมกันจะเห็นว่าต้นทุนเชื่อมต่อ ห้าจี ของ iPhone 12 ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ หกพันสองร้อย บาท ซึ่งยังไม่นับรวมต้นทุนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ ชิปเซ็ตประมวลผล แผงบอร์ด แบตเตอรี่ โมดูลกล้อง ไปจนถึงค่าบริการหลังจากการขาย เพราะ LiDAR อีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะส่งผลให้ iPhone 12 ราคาพุ่งสูงกว่าเดิมได้นั้นก็คือ กระแสการเพิ่มจำนวนกล้องหลังเป็น สี่ ตัวกับ iPhone 12 บางรุ่น โดยกล้องที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือกล้อง LiDAR Scanner เหมือนกับที่ใช้บน iPad Pro โดยประโยชน์ของกล้อง LiDAR Scanner คือการตรวจจับระยะชัดตื้นของวัตถุด้านหน้าได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยี เอ อาร์ รวมถึงการถ่ายภาพ portrait ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่แน่นอนว่าการเพิ่มฮาร์ดแวร์ใหม่ๆเข้าไป ก็อาจจะส่งผลให้ต้นทุนการผลิตและราคาวางจำหน่ายจริงที่สูงขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตามข้อมูลด้านต้นเป็นเพียงการวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศเท่านั้น ซึ่งยังไม่มีข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการว่า iPhone 12 จะเปิดตัวออกมาในราคาเท่าไหร่ ซึ่งเราก็ต้องจับตาดูกันดีๆครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ รวมความเชื่อผิดๆในการชาร์จมือถือที่หลายคนเผลอทำอยู่บ่อยๆ เรื่องเข้าใจผิดๆกับแบตเตอรี่ในมือถือมักจะเกิดโดยคนไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นมาก่อน และมักจะส่งผลเสียต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างมาก และมาดูกันว่าความเชื่อไหนที่คุณได้ทำและดีหรือไม่ดีมาดูกัน ปล่อยให้แบตเตอรี่หมดแล้วชาร์จ หลายคนบอกว่ามือถือไม่ว่าจะใช้อย่างไร แต่ขอให้ปล่อยให้ไฟหมดแล้วค่อยชาร์จไฟ เป็นความเข้าใจผิดอย่างแรง เพราะแบตเตอรี่แบบไอออนหรือลิเธียมไอออนไม่ชอบให้ไฟหมดแล้วชาร์จ เพราะจะเสียเรื่องของ cycle ยิ่งปล่อยให้หมดบ่อย จะทำให้ชาร์จไฟแบตเตอรี่เสื่อมไวขึ้น สุดท้ายแล้วความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่ผิด แต่วิธีควรทำให้ถูกต้องนั้นคือ ไม่ควรปล่อยให้ไฟหมดแล้วชาร์จ ปล่อยให้ขั้นต่ำสุด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วชาร์จไฟก็พอครับ บางคนใช้งานชาร์จไฟแล้วเปิดมือถือ ไม่เป็นไรก็มีความถูกต้องอยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าชาร์จไฟไปด้วย แล้วใช้งานมือถือไปด้วย ก็จะส่งผลร้ายเพราะเครื่องราคาร้อน และทำให้เกิดความเสียหาย อาจจะทำให้เครื่องระเบิดได้ ชาร์จมือถือด้วยอุปกรณ์ที่จ่ายไฟแรงทำให้ชาร์จไฟเร็ว มีความถูกต้องอยู่ส่วนหนึ่ง เพราะกำลังไฟของอุปกรณ์ชาร์จไฟนั้น ยิ่งกำลังเยอะทำให้การจ่ายไฟได้เร็ว แต่ถ้าอุปกรณ์มีการติดตั้งว่ารองรับเทคโนโลยีชาร์จไฟเร็ว ก็ดีไม่น้อยเลยครับ ซื้อปลั๊กถูกๆ ก็ชาร์จไฟเร็วได้ เป็นความเชื่อที่ผิดอย่างแรง เพราะอุปกรณ์ชาร์จไฟราคาถูก มักจะไม่ได้ถูกรับรองมาตรฐานเพียงพอ และทำให้ระบบชาร์จไฟไม่ได้รองรับอะไรมาก ซึ่งการที่ดูยี่ห้อ และข้อมูลที่แปะชัดเจน จะดีกว่า เพราะราคานั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการตัดสินใจ สุดท้าย ทีมงานมีคำแนะนำเกี่ยวกับการชาร์จไฟแบตเตอรี่มือถือที่เหมาะสมง่ายๆ อย่าปล่อยให้ไฟหมด ชาร์จกับอุปกรณ์มาตรฐาน อย่าใช้งานไป ชาร์จไป เท่านี้มันจะดีกับมือถือและความปลอดภัยให้ตัวคุณเองครับ ห้าปัจจัยที่ส่งผลกับแบตเตอรี่มือถือหมดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ มือถือเป็นอีกเรื่องที่หลายคนใช้งานในชีวิตประจำวัน บางคนตั้งเป้าว่าให้มือถือใช้งานได้ตลอดทั้งวัน แต่บางครั้งกลับหมดเร็วแบบไม่คาดคิด ทีมงานได้พบปัจจัยว่าทำไมแบตมือถือถึงหมดเร็ว เปิดการแจ้งเตือน Notification ตลอดเวลา สิ่งแรกที่ทำให้กินไฟจากแบตเตอรี่คือ เรื่องของการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน รวมไปถึงการแจ้งเตือนของเครื่องด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นหากเราสามารถปิดไม่ให้มีการแจ้งเตือน หรือเปิดเฉพาะโปรแกรมที่จำเป็นก็จะช่วยประหยัดไฟมากกว่า เปิดความสว่างหน้าจอเต็มตลอด ความสว่างของหน้าจอเป็นส่วนหลักที่ทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วมากขึ้น วิธีแก้ไขนั้นมี สอง วิธีด้วยกันคือ หนึ่ง เปิดระบบปรับแสงอัตโนมัติเพื่อให้เครื่องจัดการแสงสว่างของหน้าจอเอง สอง เลือกความสว่างของหน้าจอเองตามความเหมาะสม แม้ว่าจะช่วยประหยัดไฟได้เยอะกว่า แต่ว่าเราปรับตลอดเวลาทำให้บางครั้งอาจจะลืมปรับก็เป็นได้ ไฟแจ้งเตือนทำงานตลอดเวลา ไฟแจ้งเตือนที่เป็นไฟสีเขียวด้านบนตัวเครื่องแม้ว่าจะเป็นดวงเล็กๆ หลายคนบอกว่าไม่กินไฟเท่าไหร่ แต่ความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราไม่ได้ปิดหรือไม่สนใจปิดการแจ้งเตือน ก็อาจจะส่งผลให้แบตเตอรี่หมดเร็วได้ ฉะนั้นการแจ้งเตือนต่างๆ เราควรปิดการแจ้งเตือน หรือให้ไฟดับจะดีกว่า ปรับให้เครื่องทำงานประสิทธิภาพสูงตลอดเวลา มือถือรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะ Android มีเรื่องของการปรับประสิทธิภาพให้สูงขึ้น จึงทำให้หลายคนเลือกที่จะปรับความรวดเร็ว หากไปเลือกตลอดเวลา อาจจะทำให้เครื่องนั้นร้อนและแบตเตอรี่หมดเร็วได้ ดังนั้นเราควรเลือกให้เฉพาะเกณฑ์เท่านั้นที่จะเรียกประสิทธิภาพให้สูงขึ้นชั่วคราวจะดีกว่า มีแอปพลิเคชันที่ทำงานในเครื่องตลอดเวลา สุดท้ายแล้ว มือถือบางรุ่นอาจจะมีแอปพลิเคชันที่เปิดใช้งานตลอดเวลา โดยผู้ใช้อาจจะไม่รู้เรื่องมาก่อน ก็ทำให้เกิดปัญหาคือ มันจะเรียกให้เครื่องทำงานตลอดเวลา จึงส่งผลให้แบตเตอรี่หมดลงได้ง่ายมากขึ้นเช่นกัน แต่วิธีนี้เราสามารถสั่งปิดได้ หากเป็น Android เข้าไปที่ Setting App เลือกแอปที่เปิดอยู่ตลอดเวลา เลือกปุ่มหยุดการทำงานชั่วคราว Force Stop สุดท้ายแล้ว หากทำวิธีเหล่านี้ แต่แบตเตอรี่ก็ยังคงหมดเร็วอยู่ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าแบตเตอรี่อาจจะเสื่อมแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นลองเช็คให้ดีถึงพฤติกรรมในการใช้งานมือถือด้วยครับ และนี่ก็คือข่าวสารสาระที่นำมาอัปเดตให้ท่านได้ติดตามกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า Channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ